ใส่วันเกิดผิด และใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะผม จะมีผลต่อการรับรายได้ reels หรือเปล่านะผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะผม วันนี้ผมจะมาตอบคำถามให้กับคำถามหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับผม ขึ้นอยู่ตรงนี้นะผม ว่าใส่วันเกิดผิดแล้วก็ใส่ชื่อเป็นภาษาไทย จะมีผลต่อการรับรายได้ reels ของเราหรือเปล่านะผม แน่นอนเลยครับผม แน่นอนเรื่องกฎเกณฑ์ของ reels นะผมกฎเกณฑ์ของ reels ไม่มีตายตัวนะผม ไม่มีตายตัว ไม่มีบอก ว่าการที่เรากรอกข้อมูลนะผม เป็นภาษาไทย เป็นภาษาไทย การกรอกข้อมูลเป็นภาษาไทยนี่ จะมีผลลัพธ์ต่อการรับรายได้หรือเปล่านะผม ตามจริงการกรอกข้อมูลชื่อของเราวันเกิดของเราเป็นภาษาไทย มันก็กรอกได้ครับผม กรอกได้หมด แต่มันขึ้นอยู่กับว่าระบบของ Facebook นะ เขาจะอ่านชื่อของเราจากที่เป็นภาษาไทยนะ เขาจะแปลไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาจะเข้าใจสิ่งที่เราสื่อสารไปหรือเปล่า แค่นั้น เพราะว่าคนที่ส่งเงินเกี่ยวกับคลิป reels ให้เรานะผม คนที่ทำรายรับคลิป reels ให้เราส่งเงินให้เรานะ เขาไม่ใช่คนไทย เขาไม่ใช่คนไทยนะครับจำไว้นะครับผม ผมก็จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเลยนะครับผมว่าทำไมนะครับผม เราต้องกรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะผม ว่าทำไมเราต้องกรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เป็นหยังเราถึงอยากใส่ภาษาไทยแต่มันใส่บ่ได้พี่น้อง แต่มันใส่บ่ได้เป็นหยังเราต้องใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะผม แล้วเป็นหยังผมคือฮู้ แล้วทำไมผมจึงรู้ว่าเขาให้เราใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะผม ก็คือเวลาที่เขาโอนเงินมาให้เรานะผม เวลาที่เราจะได้เงินจากเขา เราต้องกรอก Swift Code Swift Code ก็คือรหัสการโอนเงินผ่านต่างประเทศนะผม Swift Code ก็คือเป็นตัวช่วยที่ให้เรานะผมได้รับการโอนเงินผ่านมาจากต่างประเทศ โดยที่ไม่ต้องไปเปิดบัญชีของต่างประเทศนะผม การที่เฮาใส่รหัสของSwift Code จากไอ้ธนาคารเฮานะผม โดยที่เฮาบ่ต้องไปเปิดบัญชีของธนาคารของต่างประเทศนะผม เพื่อการรับฝากรับโอนเงินนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นค่านายจ้าง ค่านายหน้า หรือค่าชำระสินค้าในหรือจะเป็นเกี่ยวกับการทำธุรกรรมในระหว่างต่างประเทศนะผม การทำธุรกรรมโอนเงินต่างประเทศนะผม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะรู้ว่าทำไมเราต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะผม เราต้องกรอกชื่อที่อยู่แล้วก็ เราต้องกรอกชื่อที่อยู่แล้วก็ธนาคารของเรานะผม แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะผม ทุกอย่างคือการที่เราจะรับรายได้การตั้งค่านั้น เราต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับผม ถามว่าภาษาไทยใส่ได้ไหม มันก็ใส่ได้นะครับผม ใส่ได้ทุกคน ทุกคนใส่ภาษาไทยได้ แต่ว่าคนที่เขารับเงินนะผม คนที่เขาส่งเงินมาให้เรานะผม เขาจะเอาที่อยู่ของเรา แล้วก็เอาธนาคารของเรา เอารหัส Swift Code ของเรานะผม เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับผม สมมุติว่าเราใส่ชื่อภาษาไทยที่อยู่ภาษาไทยนะผม ให้เขาแต่เขาเป็นคนที่เป็นฝรั่งเป็นอังกฤษนะผม เขาจะเข้าใจสิ่งที่เราส่งไปไม่ได้100%นะผม เพราะว่าการที่เราส่งภาษาไทยไปแปลให้เขาแปลเป็นจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะผม มันจะแปลได้ไม่100%หรอกนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมสำหรับคนไหนที่กำลังตั้งค่า reels นะผม ให้ตั้งค่าอย่างละเอียดนะผม ตั้งค่าอย่างละเอียด แล้วก็กรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคำถามที่ทำให้ทุกคนกระจ่างได้ขึ้นนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วันว่างๆของครอบครัวเราด้วยนะผม จะได้พัฒนาคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ